สวัสดีครับ ผมแอดนิกกี้นะครับ วันนี้ Formula Football ของเรานะครับ จะมาพูดถึงกองหลังราคา 4.5 ล้านที่ควรต้องมีในทีมนะครับ โอ้โห ผมว่า เป็น topic ที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ หลายๆคนยังอยากจะรู้ว่า กองหลัง 4.5 คนไหนที่ น่าสนใจแล้วก็ ควรที่จะต้องมีติดอยู่ในทีมบ้างนะครับวันนี้ ทาง Formula Football นะครับ โดยผมแอดนิกกี้ก็ ไปรีวิวกองหลังราคา 4.5 มาทั้งหมดนะครับ ก็คือมีทั้งหมด 81 คนด้วยกันนะครับ ตอนนี้ <laughs> ถือว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แต่เชื่อว่ากองหลัง 4.5 เนี่ย เป็นกองหลังที่ทุกคนต้องมีในทีม นะครับ แล้วก็ มีอย่างน้อย 2 หรือ 3 ตัวด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเป็น topic ที่หลายคน สนใจนะครับ วันนี้เราก็เลยมาพูดถึง ในหัวข้อนี้กันนะครับ วันนี้มีรูปโอ้โหเบนไว้นะครับ ใส่เสื้ออาร์เซนอลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทั้งๆที่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แต่วันนี้แหมแอดมั่นใจว่า ย้ายแน่นอนนะครับ 50 ล้านปอนด์ครับ โอเค ถ้างั้นเราไปติดตามดูติดตามชมกันเลยครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ top pick ของแอดนะครับกองหลังราคา 4.5 ล้าน เห็นหน้าอาจจะจำ ชื่อกันได้นะครับ คนแรกก็ โฟฟาน่านะครับ แลมตี้เบนไวท์ไอริงแล้วก็โควาดี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะไปเจาะลึกทีละคนว่าทำไมถึงควรต้องมีในทีมนะครับ เริ่มจากคนแรกนะครับ นี่ครับโฟฟาน่านะครับ กองหลังนะครับ สัญชาติฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้ มีคนเลือกถึง 26% นะครับใน FPL ตอนนี้นะครับ เหตุผลที่ว่าเขาเป็น top pick อันดับหนึ่งนะครับ อย่างแรกก็คือเพราะว่าด้วยความที่เขา อยู่เลสเตอร์นะครับ แล้วก็โอกาสลงเนี่ยค่อนข้างจะ เรียกว่า มีโอกาสสูงอ่ะเกิน 70-80% นะครับที่จะลงเป็นตัวจริง เพราะฉะนั้นแอดเลยคิดว่าโฟฟาน่าเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ ทุกคนจะมองข้ามไม่ได้นะครับ คือ เมื่อปีที่แล้วนะครับเขาลงเล่นไปทั้งหมด 2,260 นาทีนะครับ ได้ไป 71 คะแนนนะครับ มี1 assist 7 clean sheet นะครับ แต่ก็เป็นกองหลัง 4.5 คนเดียวในทีมที่ติดอันดับ 1 ของ 6 ปีที่แล้วนะครับที่มีโอกาสลงน่าจะเยอะมากๆนะครับ แต่ทีนี้ไปดูกันนะครับว่า 6 นัดแรกของ เลสเตอร์นะครับจะเจอใครบ้างนะครับก็นัดแรกเลยนะครับเล่นในบ้านเจอวูฟนะครับไปเยือนเวสต์แฮม ไปเยือนนอริสนะครับเล่นในบ้านเจอแมนซิตี้นะครับไปเยือนไบรตันแล้วก็เล่นในบ้านเจอ เบอร์ลี่ผมมอง 6 นัดแรกก็ เอาเลทนะครับก็อาจจะมีหนักสุดไปคือไป เล่นในบ้านเจอแมนซิตี้นะครับแต่ดูแล้วก็ คือเขาราคา 4.5 นะครับยังไงก็ ควรที่จะมีติดไว้ในทีมนะครับปีที่แล้วนี่ก็ได้ไป7 clean sheet นะครับทั้งที่แบบโอเคเขาเล่นไปประมาณสัก 20 นัด 10-20 นัดประมาณนั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ด้วยความที่เลสเตอร์เล่นหลัง 3 นะครับโอกาสที่เขาจะเป็นตัวจริงเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ สิ่งที่หวังจากโฟโฟน่าได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง clean sheet นะครับเราเห็นว่าอาจจะมีหลายนัดที่เลสเตอร์นะครับมีโอกาสได้ clean sheet สูงนะครับจากเห็นจาก 6 นัดแรกเนี่ยก็อาจจะมี 2-3 นัดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหวังในส่วนของ attacking return จากเขาไม่ได้เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นเซนเตอร์ที่ยืนต่ำ นะครับ แต่ว่ายังไงก็ดีเนี่ยผมมองว่า top pick อันดับ1นะครับก็ select ตามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ 26.0% นะครับคือตอนเนี้ยใน แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมมองว่าผู้เล่นหลายๆคนนะครับ คือ เก่งขึ้นอะคะแนนเฉลี่ยสูงมากขึ้นนะครับมากขึ้นทุกๆปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งคนเลือกเยอะแล้วสมมุติว่าเขาเกิด clean sheet ขึ้นมาแล้วเราไม่มีเนี่ย ก็ อาจจะตามเพื่อนไม่ทันได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า โฟโฟน่านะครับก็ยังเป็น ตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับของกองหลัง 4.5 ที่จะต้องมีนะครับ โอเค และคนต่อไปนะครับก็คือแลมตี้ครับ ถ้าปีที่แล้วนะครับทุกคนจำได้เนี่ยโอ้โหแลมตี้นี่ เรียกว่าเป็นกองหลัง เป็นวิงแบ็กนะครับเล่นอยู่ไบรตันบุกมันมากนะครับคือแบบเป็นคนที่ดูค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับแต่ว่า ใจเขาสู้นะครับแล้วก็ ด้วยความที่เล่นวิงแบ็กด้วยเนี่ยทำให้ เขามีโอกาสที่จะได้ attacking return นะครับค่อนข้างที่จะสูงแล้วด้วยความที่ ไบรตันนะครับมี 6 เกมแรกที่ดูไม่ยากมากนะครับคือไปเยือนเบอร์ลี่นะครับ เล่นในบ้านเจอวัตฟอร์ดเล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด เล่นในบ้านเจอเลสเตอร์แล้วก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับคือโปรแกรมหนักสุดใน 6 นัดแรกเนี่ยน่าจะเป็นเยือนเลสเตอร์ นะครับดูแล้วมีโอกาสที่จะ ได้ clean sheet อาจจะต้องดูอีกทีนึงว่าปีนี้ไบรตันจะมาเล่นเกมบุกแบบปีที่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆที่จะได้จากแลมตี้แน่ๆเนี่ยคือ attacking return นะครับคือปีที่แล้วเนี่ยเขาลงไปน้อยก็จริงนะครับเขาลงไป ไม่ถึง 10 นัดเพราะว่า มีอาการบาดเจ็บนะครับ ทำไป 35 แต้มนะครับ แต่ในจำนวนที่ลงเนี่ยก็คือยิง 1 ประตูแล้วก็3 แอสซิสต์โหถือว่า ถ้า game time เขาเยอะกว่านี้นะครับไม่เจ็บเร็ว มีโอกาสสูงที่เขาจะทำคะแนนได้ดีในช่วงเริ่มต้นแล้วก็อาจจะทั้งฤดูกาลเลยนะครับคนเลือกเข้ามาตอนนี้ทั้งหมด 19.2% นะครับแอดก็ยังให้เป็น ตัวเลือกอันดับ2ฮะผมว่า น่าสนใจมากนะครับแรมตี้คืออาจจะรอดูตอน pre-season นิดนึงอะว่าเขาจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าหรือว่ามีโอกาสลงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่พอดูโปรแกรมของไบรตันแล้วเนี่ยโหหลังไบรตัน จะเป็นต้องมีจริงๆนะครับปีที่แล้วลงไป11นัดนะครับ1ประตูกับอีก3แอสซิสต์โหถือว่า คือถ้าจำไม่ผิดเนี่ย2แอสซิสต์ของเขาเนี่ยมาจากการเรียกลูกจุดโทษ นะครับปีที่แล้วก็เจ็บไปยาวเลยนะครับก็ปีนี้หวังว่าหายเจ็บกลับมาแล้วเนี่ยน่าจะ ทำผลงานได้ดีนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ไปที่คนต่อไปนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นขวัญใจใครหลายๆคนในอนาคตนะครับ โดยเฉพาะแฟน ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคนนี้ครับเบนไวท์นะครับกองหลังทีมชาติอังกฤษนะครับเพิ่งไปลุยยูโรมานะครับตอนนี้ก็มีคนเลือกอยู่ที่ 12.3% เลยทีเดียวนะครับคือเหตุผลหนึ่งที่แอดเลือก เบนไวท์มาติด top pick เนี่ยเพราะว่า ด้วยราคาเขานะครับ 4.5 ล้าน แล้วก็อยู่ทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล นะครับ โปรแกรมก็ถือว่าไปเยือนแมนซีนะครับเล่นในบ้านเจอเชลซีแล้วก็เล่นในบ้านเจอสเปอร์นะครับแต่3นัดเนี่ย มันมีคือยากเลยไปเลยแล้วก็อาจจะมองว่าง่ายไปเลยนะครับอย่างเช่น ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านเจอนอริสนะครับแล้วก็ ไปเยือนเบอร์ลี่นะครับไม่แน่ว่าเราอาจจะหากองหลัง 4.5 อีกคนหนึ่งอ่ะที่ match กับ เบนไวท์อ่ะแล้วสามารถลงสลับกันได้นะครับก็คือแบบอาจจะให้เบนไวท์ลงนัดที่ไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านเจอนอริสแล้วก็ไปเยือนเบอร์ลี่ นะครับนัดที่เหลือก็อาจจะสลับกับ กองหลัง 4.5 อีกคนหนึ่งซึ่งผมมองว่า กองหลังราคา 50 ล้านปอนด์นะครับอาร์เซนอลไม่จับเป็นตัวสำรองแน่นอนยังไงเขาก็จะน่าจะได้โอกาสลงตัวจริงนะครับแล้วก็การที่ได้อยู่ทีมใหญ่ไปเจอทีมเล็กเนี่ยมัน มีโอกาสที่จะ clean sheet สูงอ่ะ ถึงฟอร์มอาร์เซนอลช่วงหลังไม่ค่อยจะดีนะครับแต่ผมมองว่าการได้เบนไวท์มาเนี่ยจะทำให้แนวรับเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็หวังกับเขาเหมือนกันนะครับด้วยราคาด้วย อายุนะครับเขาก็อายุไม่เยอะนะครับก็เป็น ตัวความหวังของอาร์เซนอลได้เลยนะครับในอนาคต ทีเนี้ย เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเบนไวท์ตอนอยู่กับ ไบรตันนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 3,192 นาทีนะครับได้ไป 104 คะแนน 12 คลีนชีตถือว่าโอเคแล้วก็ดูดีเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นมีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ไบรตันเนี่ยฟอร์มดีแล้วกันสำหรับผมนะครับคือปีนี้ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลแอดก็เลยมองว่าเขาจะเป็น ตัวสำคัญนะครับแล้วก็เป็นอีกคนนึงที่เรา ไม่ควรมองข้ามแล้วก็ควรจะ มีอยู่ในทีมนะครับโอเค ทีนี้ คนต่อไปนะครับ คือคนนี้ลุคไอลิงนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักเขากันนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเพิ่งขึ้นเลื่อนชั้นมากับลีดนะครับก็ กองหลังนะครับสัญชาติอังกฤษคนนี้เนี่ย ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเขามีโอกาสที่จะ ทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยยิงไม่ได้เลยแอสซิสต์ไม่ได้เลยนะครับผมมองว่าปีนี้ไอลิง คือปกติเนี่ยเขาเป็นแบ็กจอมบุกนะครับเขาบุกมันมากจริงๆแต่ว่าผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าปีที่แล้วเนี่ยเล่นไป 3,399 นาที เขาไม่มีประตูแล้วก็ไม่มีแอสซิสต์เลยนะครับ แต่ถ้าเรามองกันในเกมนี้ก็ ถือว่าเป็นแบ็คขวาจอมบุกคนหนึ่งนะครับ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะมีลูกที่ยิงเข้าไปแล้วมั้งแล้วก็ล้ำหน้าอะไรเงี้ยนะฮะทำให้เขาไม่ได้ประตูไปนะครับแล้วก็หรือว่าแอสซิสต์แล้วก็ล้ำหน้านะครับเป็นกองหลังที่ ค่อนข้างจะโชคร้ายในเรื่องการ ได้คะแนนทำประตูหรือว่าแอสซิสต์นะครับแต่ก็ปีแล้วก็ได้เป็น100แต้มนะครับ12 clean sheet กับลีด นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าปัญหาสำคัญของเขาเนี่ยก็คือ โปรแกรมของลีดช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะหนักหน่อยนะครับก็คือ นัดแรกก็ออกไปเยือน แมนยูและนะครับนัดที่2เล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตัน นะครับนัดที่3เนี่ยไปเยือนเบอร์ลี่ นัดที่4เล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลนะครับนัดที่5ไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ นัดที่6เนี่ยเล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมนะครับคือ จาก6นัดเนี่ย โอกาส clean sheet อาจจะมีแค่สัก1หรือ2นัดนะครับ แต่แอดมองว่าปีนี้ ไอลิงเนี่ยน่าจะมีโอกาส บุกมากขึ้นแล้วก็น่าจะได้ attacking return มากขึ้นจากปีที่แล้วหลังจากที่แบบไม่ได้สกอร์จาก attacking return เลยนะครับปีนี้ก็ตอนนี้มีคนเลือกไปถึง 9.2% นะครับก็ คือในมุมมองของแอดอะถึงแม้ว่า โปรแกรมลีดค่อนข้างจะหนักนะครับแต่ถ้าเราไปดูสถิติจริงๆปีที่แล้วเนี่ยเวลาลีดเจอทีมใหญ่เนี่ย เขาจะมักจะได้ clean sheet นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเห็นโปรแกรมว่าเอ้ยลีด เจองานหนัก หลายๆนัดเขาอาจจะได้ clean sheet จากการไปเยือนทีมใหญ่ก็ได้ หรือว่าเล่นในบ้านเจอทีมใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามองข้ามลีดไม่ได้เลย ปีนี้นะครับ ยิ่งโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ ค่อนข้างจะดีนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเน้นเกมบุกนะครับ แล้วก็ช่วงหลังๆก็คือ เบียลซ่าก็ทำทีมให้ balance มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยเขาก็เก็บ clean sheet ได้หลายนัดนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ แอดมองว่าไม่จำเป็นต้องไปห่วงโปรแกรมของลีดมากนักนะครับ ก็จัดไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ก็ลุคไอลิงนะครับ ก็เป็น ตัวเลือก กองหลัง 4.5 ที่ คิดว่าควรจะต้องมีติดในทีมนะครับ และคนสุดท้ายของ top pick นะครับ วันนี้ก็คือคอนเนอร์โคอาดี้นะครับ กองหลังสัญชาติอังกฤษนะครับ คนนี้ก็ติดทีมชาติอังกฤษไปยูโรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีคนเลือกอยู่ใน แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับ 7.9% นะครับโคอาดี้เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าลงแทบจะทุกนัดอ่ะลงตลอดลงเกือบเต็มเกมน่าจะมีอาจจะพลาดไปไม่กี่นัดนะครับ คือตอนนี้เขาเล่น PremierLeague เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ 4 แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ลงไป 3,303 นาทีนะครับ ยิงไป 1 ประตูนะครับ แล้วก็ทำแต้มได้ 106 แต้ม ได้ทั้งหมด 10 คลีนชีตนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือปีที่แล้วเนี่ย วูฟฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ ก็ได้คลีนชีตน้อย แล้วก็ ล่าสุดก็นูโน่เอสปริโตนะครับ ก็ ลาออกไปอีกนะครับ ตอนนี้ไปคุมสเปอร์ การที่ได้ผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ ชื่อว่าบรูโน่ลาชนะครับ ก็ มารอดูกันนะครับว่า ผลงานเขาจะเป็นยังไงนะครับบรูโน่ลาชเนี่ยแอดก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสไตล์การคุมทีมหรือว่าการจัดทีมของเขาเนี่ยเล่น ระบบไหนนะครับ แต่นัดล่าสุดที่ วูฟอุ่นเครื่องนะครับ ก็เขาเล่นระบบหลัง 4 นะครับ ปีนี้ก็คิดว่า ยังไงโคดี้ก็เป็นกัปตันทีมนะครับ ยังไงก็น่าจะเป็นตัวหลักนะครับ แต่ยังไงก็ดีเนี่ยผมว่าฤดูกาลแรกของผู้จัดการทีมที่มาคุมใน PremierLeague เนี่ยอย่างแรกที่ควรจะโฟกัสคือเกมรับนะครับ เพราะว่าผมว่าเกมรับเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญใน PremierLeague นะครับ อาจจะมองที่เกมรับก่อน ส่วนโปรแกรมของวูฟเนี่ย ผมก็มองว่ามันมีแบบยากไปเลย แล้วก็ไม่ยากมากนะครับ คืออาจจะยากแค่ 3 นัดแรกนะครับ ก็คือไปเยือนเลสเตอร์นะครับ เล่นในบ้านเจอสเปอร์ เล่นในบ้านเจอแมนยูนะครับ ไปเยือนวัตฟอร์ด เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ไปเยือนเซาท์นะครับ ก็ 3 นัดแรกอาจจะลุ้นยากหน่อยแหละ แต่ว่าผมว่า 3 นัดหลังเนี่ยมีโอกาสที่ดีทีเดียวนะครับ การที่มีคอนเนอร์โควาดี้อยู่ในทีมนะครับ ก็อาจจะได้ clean sheet จากเขาก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น top pick ทั้งหมดนะครับของแอด ต่อไปก็จะเป็น นี่เลยครับ Differential Pick นะครับ กองหลัง 4.5 ของโปรดแอดเลยนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย Top Pick เนี่ยคนเลือกเยอะๆเนี่ยกองหลังราคานี้ไม่ค่อยชอบนะครับ ชอบตัวที่เป็น Differential นะครับ หลายๆ ปีแอดก็ มีตัว Differential ตลอดนะครับ ในกองหลังราคา 4.5 นะครับ ปีนี้ก็ ที่มองไว้นี่เป็น Differential Pick นะครับ ก็มีไดเออร์นะครับ เอ็ดนูริ กิโกเฟมิเนียนะครับ อดัมเวสเตอร์ แล้วก็ โลเออร์สเลฟนะครับ ทีนี้เราไปเจาะลึกกันเลยนะครับว่า แต่ละคนเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้วก็ ฟอร์มเป็นยังไงนะครับ เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากสำหรับแอดนะครับ ปีนี้ อีลิกไดเออร์นะครับ กองหลังราคา 4.5 อยู่สเปอร์ มีคนเลือกแค่ 1% เท่านั้นนะครับ โอ้โห คือ ผมมองว่าไดเออร์เนี่ยคืออยู่สเปอร์นะครับ แล้วก็ ถือว่า เอาละถึงแม้ว่าสเปอร์ฟอร์มจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผมคิดว่า เปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ย นูโน่เอสปริโตเนี่ยก็คงต้องเอาลงเป็นตัวจริงไว้ก่อนนะครับ อย่างไดเออร์เนี่ยเป็นตัวหลักของทีมมานานนะครับ ปีนี้ก็ เข้าสู่นะครับปีที่ 9 แล้ว ก็ ปีที่แล้วนะครับลงไป 2,520 นาที ได้ไป 77 คะแนนนะครับ แล้วก็ได้ 8 clean sheet ปีนี้ก็คิดว่าเปลี่ยนผู้จัดการทีมคนใหม่และ เขาควรที่จะได้โอกาสลงมากขึ้น นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวหลักของทีมในชุดใหม่นะครับ ใน 6 นัดแรกเนี่ยโหเราดูแล้วอาจจะ ไม่ค่อยมีสีเขียวเท่าไหร่นะครับ คือมีโปรแกรมหนักไปประมาณสัก 3-4 แมตช์นะครับ อย่างเช่น หลายคนอาจจะกังวลเพราะว่านัดแรกเนี่ยเล่นในบ้านเจอแมนซิตี้เลยนะครับ แล้วก็นัดที่ 2 ไปเยือนวูฟนะครับ นัดที่ 3 เล่นในบ้านเจอวัตฟอร์ด นะครับ นัดที่ 4 ไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ นัดที่ 5 เล่นในบ้านเจอเชลซี แล้วก็นัดที่ 6 นะครับ ไปเยือนอาร์เซนอลนะครับ ก็โปรแกรมค่อนข้างจะหนักอยู่ แต่ผมมองว่าสเปอร์ในยุคของนูโน่เอสปริโตเนี่ยอาจจะมีการเน้นรับมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะไปเล่นแผนหลัง 3 ซึ่ง มีโอกาสที่จะได้ clean sheet เพราะฉะนั้นเนี่ย ไดเออร์ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง นะครับ โอเค Differential Pick คนต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เอ็ดนูรินะครับ กองหลังสัญชาติ ฝรั่งเศสนะครับ ตอนนี้มีคนเลือกอยู่ที่ 0.8% นะครับแหม คือ เขาเป็นคนหนึ่งที่ผมมองว่า ปีที่แล้วเนี่ยลงไม่เยอะนะครับ คือลงไปประมาณ 1,400 นาทีก็คือมาช่วงครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ ลงเล่นไปถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 10 กว่านัดนะครับ ได้ไปทั้งหมด 54 แต้มนะครับ ยิงได้ 1 ประตู 1 แอสซิสต์แล้วก็3 clean sheet นะครับ สิ่งที่คาดหวังจากเขาได้แน่นอนเนี่ย ผมว่าก็คือจะเป็นเรื่อง attacking return นะครับ ก็คือปีที่แล้วเนี่ยลงไปไม่ประมาณสัก 10กว่านัดนะครับ ได้ 1 ประตู 1 แอสซิสต์แล้วก็3 clean sheet ก็เลยคิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็โปรแกรมวูฟเนี่ย ก็จะมีแบบ 3 นัดยาก 3 นัดง่ายนะครับ คล้ายๆกับโควาดี้ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับ ก็คือไปเยือนเลสเตอร์ เล่นในบ้านเจอสเปอร์นะครับ เล่นในบ้านเจอแมนยู ไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับ เล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ 3 นัดแรกอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ 3 นัดหลังเนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะทำผลงานได้ดีนะครับ โอเค ยังมีอีกครับ คนต่อไปนะครับ differential pick ของแอดนะครับ คนนี้โอ้โห ชอบมานานนะครับ คนนี้นะครับกิโก้เฟอร์มิเนียครับ โอ้โห กองหลังสัญชาติสเปนนะครับ ปีนี้เขาก็ยังคงอยู่กับวัตฟอร์ดนะครับ หลังจากที่ทีมตกชั้นไป แล้วก็กลับขึ้นมาใน PremierLeague อีกครั้งนะครับ ในส่วนของกิโก้เฟอร์มิเนียเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีคนเลือกอยู่ที่ 0.5%นะครับ แต่สิ่งที่หวังจากเขาได้เนี่ย น่าจะเป็น attacking return นะครับ แล้วก็โปรแกรมวัตฟอร์ด 6 นัดแรกก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็คือเล่นในบ้านเจอวิลล่านะครับ ไปเยือนไบรตัน ไปเยือนสเปอร์ เล่นในบ้านเจอวูฟนะครับ ไปเยือนนอริส แล้วก็เล่นในบ้านเจอนิวคาสเซิล ก็ด้วยราคานี้แล้วก็ฟอร์มนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลือก differential ที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าวัตฟอร์ดโปรแกรมไม่ยากมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ โอเค คนต่อไป อดัม เว็บสเตอร์นะครับ โอ้โห คนนี้ก็ปีที่แล้วนี่ก็ลงให้ไบรตันนะครับ เว็บสเตอร์ก็ถือว่าเป็นตัวหลักของไบรตันอีกคนหนึ่งที่โอกาสลงสูงแน่นอนนะครับ แล้วก็เขาเป็นกองหลังนะครับ สัญชาติอังกฤษนะฮะ ปีที่แล้วลงเล่นไป 2,594 นาทีนะครับ ทำ1ประตูได้ไป 85 คะแนน แล้วก็ได้ 9 clean sheet นะครับ อดัม เว็บสเตอร์เนี่ย ที่แอดมองว่าเป็น differential pick เพราะว่าอย่างแรกคือโปรแกรมไบรตันค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็เขาเป็นกองหลังที่ลงตัวจริงค่อนข้างจะชัวร์นะครับ ตอนนี้มีคนเลือกอยู่แค่ 0.4% นะครับ จากโปรแกรมของไบรตันเนี่ย ตอนนี้ก็ นัดแรกนะครับไปเยือนเบอร์ลี่ นัดที่ 2 เล่นในบ้านเจอวัตฟอร์ด นัดที่ 3 เล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด เล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ แล้วก็ไป เยือนคริสตัลพาเลซนะครับนัดที่ยากที่สุดก็คือเล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่จะได้ clean sheet จาก 6 นัดแรกก็ 2 หรือ 3 นัดเนี่ยมีค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วเขาลงเป็นตัวจริงแน่นอน คนเลือกน้อยมาก 0.4%นะครับ ก็เลย แอดก็เลยมองว่าโหอดัมเว็บสเตอร์เนี่ยก็ เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าจับตามอง นะครับ โอเค และคนต่อไปคนนี้เลยครับ แมตต์โลเออร์สเลฟนะครับ คนนี้เนี่ยเป็น กองหลังสัญชาติเดนมาร์กนะครับไม่ได้ติดทีมไปยูโรนะครับ ตอนนี้มีคนเลือกอยู่แค่ 0.2%เท่านั้นนะครับ ครั้งนี้น่าจะเป็นการเล่น PremierLeague ฤดูกาลแรกของเขานะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยเล่นอยู่กับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหลักช่วงหลังๆเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเน้นไปทางเล่นแผนหลัง 3 นะครับโลเออร์สเลฟเนี่ยเขาก็ เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวานะครับ ก็ช่วงหลังๆ ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะได้ลงตลอดนะครับ แล้วก็เขาเป็น กองหลังสัญชาติเดนมาร์กนะครับ แล้วก็ผู้จัดการทีมของเขาเนี่ย โทมัสแฟรงค์นะครับ ก็เป็นคนเดนมาร์กด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็เลยมองว่า มีโอกาสสูงทีเดียวนะครับที่ โลเออร์สเลฟเนี่ยจะได้ลงเป็นตัวจริง และการได้ลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เขาเนี่ยได้ attacking return สูงนะครับ ตัวนี้เป็น differential แบบสุดๆเลยนะครับ มีคนเลือกเพียงแค่ 0.2%เท่านั้นนะครับ ทีเนี้ย พอไปดู โปรแกรมของเบรนท์ฟอร์ดแล้วเอาจริงๆ โปรแกรมเบรนท์ฟอร์ดก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็มีนัดแรกเล่นในบ้านเจอเซนอนนะครับ ไปเยือนคริสตัลพาเลซไปเยือนวิลล่า เล่นในบ้านเจอไบรตัน ไปเยือนวูฟแล้วก็ที่หนักสุดก็คือน่าจะเล่นในบ้านเจอลิเวอร์พูลนะครับ คือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยจากสถิติ ในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเล่นเกมบุก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะได้ attacking return จากโลสเลฟเนี่ยแอดก็มองว่า มีค่อนข้างจะสูงนะครับ อาจจะหวัง clean sheet จากเบรนท์ฟอร์ดยากนิดนึง นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวแบบโคตรโคตร diff เลยนะครับ คนเลือกแค่ 0.2%เท่านั้นนะครับ วันนี้แอดก็ เลือกมาให้นะครับ เป็นแบบตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบแนว differential นะครับ โอเค วันนี้นะครับ แนะนำกองหลัง 4.5 นะครับที่ควร มีติดทีม ควรต้องมีติดทีมเลยแหละนะครับแอดก็เลยมองว่า วันนี้นะครับเราก็แนะนำ กองหลังที่เป็น top pick ไป 5 คนนะครับแล้วก็ Differential Pick ไปอีก 5 คนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Facebook ของเราด้วยนะครับตอนนี้ยอด ยังน้อยมากๆนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดตัว ใน YouTube ไปนะครับอันนี้ก็เป็นแคมเปญของเรานะครับ Fantasy Premier League กลับมาแล้ว ทุกท่านที่เล่น Fantasy Premier League นะครับสามารถจอยลีกเราได้นะครับโค้ดก็คือ DB3XHP นะครับตามหน้าจอนี้เลยแล้วก็เรายังมี Line Group นะครับ Line Open Chat นะครับ ไว้ให้พูดคุยสอบถามกันได้นะครับใน Line Chat ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับวันเสาร์นี้เรามีไลฟ์สดนะครับรีวิวนะครับผู้เล่น PremierLeague 10 ทีมหลังนะครับก็โหมีแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับลิเวอร์พูล แมนยูแมนซี นะครับก็ยังไงก็รอติดตามชมไลฟ์ของเราได้ในวัน เสาร์นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับโอ้ขอบคุณหลายครั้งเหลือเกินนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโควิดนะครับแล้วก็มาพบกันใหม่ สวัสดีครับ